สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำนายดวงนะครับของชาวปีขาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดือนพฤษภาคม เราจะมาดูกันนะครับ ว่าดวงของท่าน ดวงความรักการงานการเงิน หนี้สินนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอไหว้ตุ๊กตาทองขอจงมาบังเกิดในจักขุมทวารในมโนทวารในกายทวารแห่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกุศลแต่เองก่อนอนาชาติ เกิดด้วยตุ๊กตาทองลาภประกาศจงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งแปดทิศ เนื่องๆให้เหมือนสักการะนั้นเถิด ให้เหมือนองค์ตุ๊กตาทองนั้นเถิด ขอให้คำทำนายดวงนี้นะครับ เกิดความแม่นยำเป็นที่สุด โอเคครับ ผมจะตัดไพ่นะครับ การทำนายดวงนี้นะครับ จะเป็นการทำนายดวงแบบเก้าใบนะครับ เปิดจากซ้ายไปขวานะครับผม แถวแรกสามใบ เท่ากับต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แถวกลางเท่ากับกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แถวล่างเท่ากับท้ายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบง่ายๆนะครับ ดูเหตุการณ์ ต้นเดือนกลางเดือนท้ายเดือนกันเลยครับผม ง่ายๆ เรามาดูกันเลยครับ ว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนะครับ ท่านปีขาล เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ โอเคครับ เรามาดูดวงนะครับ ต้นเดือนนะครับ เดือนพฤษภาคมต้นเดือน ด้านการเงินนะครับ การเงินการงาน จะมีการตัดสินที่คุณจะต้องใช้เวลารอคอยนะครับ ความยุติธรรม คุณอาจจะมีความเชี่ยวชาญที่มีความรู้คอยให้คำปรึกษาคุณ ในด้านกฎหมายหรือธุรกิจนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาจนเกินไปนะครับ มีความรู้สึกความอ่อนโยนในความสัมพันธ์ คุณจะมีความต้องการที่จะเป็นอิสระ พูดง่ายๆก็คือคนโผงผางนะครับ แบบลุยไม่ไว้หน้าใคร ตัดสินใจเด็ดขาด แนะนำนะครับ พ่อหมอแนะนำให้ใจเย็นๆหน่อยนะครับ ท่านปีขาลนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะลุยอย่างเด็ดขาด ทะเลาะกับใครก็ไปยืนด่าเขาหน้าบ้านเลยครับ ยืนตัน ไม่แคร์สื่อ เป็นคนอย่างนี้แหละครับ ดูจากไพ่นะครับ พอทะเลาะเสร็จนะครับ ท่านก็จะสบายใจ คิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้อง เขาผิด เราก็จัดการอย่างเด็ดขาด ประหารเขาเลย โอ้โหท่านโหดไปครับ และสุดท้ายนะครับท่านจะคิดมากครับ ว่าทำผิดกับเขานะครับทำแรงไปหรือเปล่านี่ โอเคครับ มาดูกลางเดือนนะครับ กลางเดือนนะครับ ท่านจะประสบความสำเร็จ มีโอกาส ถ้าท่านเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ ปล่อยแฟรนไชส์ท่านจะมีโอกาสมีลูกขายนะครับ มีลูกเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้ท่านประสบความสำเร็จเลยครับ และทีนี้ล่ะครับท่านจะชั่งใจ ว่าจะทำยังไงดีกับลูกคนนี้ จะให้ผลประโยชน์เขา มากไปก็ไม่ดี ก็เสียดาย จะน้อยไป ก็กลัวเขาไปทำกับคนอื่น เพราะท่านได้ลูกขาย ที่เก่ง มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ ในกลางเดือนนี้ ทำให้คุณประสบความสำเร็จเลย จนทำให้คุณ ชั่งน้ำหนัก คิดมากครับ ว่าจะทำยังไงกับเขาดี กลัวจะให้ผลประโยชน์เขา ก็กลัวให้มากไป เสียดาย แต่พอจะให้น้อยไปกลัวเขาจะไปทำกับคนอื่น เขาจะทิ้งเราไป จะทำนายอย่างนี้ก็ได้นะครับ ท่านได้ลูกน้องมือดีเข้ามา ทำให้ท่านประสบความสำเร็จ แต่ท่านกลัว ให้เขาเยอะไป ให้ลูกน้องผลประโยชน์มากไปครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าให้เยอะไป เดี๋ยวลูกน้องท่านจะคิดมาก ถ้าให้เยอะไป เขาไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ เขาอาจจะคิดโก่งตัวโก่งราคา เพื่อต้องการ ทุกคนนะครับต้องการความประสบความสำเร็จ ท่านก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับ ว่าสมควรให้เท่าไหร่ เพื่อให้องค์กรของคุณนะครับ ประสบความสำเร็จ กลางเดือนนี้นะครับ ท่านจะเจอลูกน้องที่ดี ทำให้ท่านประสบความสำเร็จชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับจะเสียเข้าไปได้นะครับ โอเคครับมาดูท้ายเดือนนะครับ ท้ายเดือนนะครับ ท่านจะถูกเชื้อเชิญ จากเพื่อนของคุณ จากคนที่มีความรู้ก็ได้ครับ แนะนำให้คุณ ทำเครือข่าย หรือค้าขายอะไรสักอย่างครับชวนไปหุ้น ชวนไปทำธุรกิจชวนไปเที่ยวประมาณนี้ครับ แต่ดูเหมือนท่านจะโดนหลอกนะครับ เหมือนกับเขาจะเอาเปรียบท่าน เหมือนจะมาหลอกลวง แต่ถ้าไม่ได้หลอกลวงนะครับ เขาจะมาเอาเปรียบท่าน เหมือนกด ท่านได้ยี่สิบเขาได้แปดสิบนะครับ เอาเปรียบเราทุกทาง แต่ถูกเชื้อเชิญนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ คำทำนายนี้นะครับ ถูกเชื้อเชิญ เพื่อจะได้ผลกำไรที่ดี แต่ว่าโดนเอาเปรียบครับผม แต่ด้วยความเก่งกล้าของคุณครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ด้วยความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญ ความสามารถพิเศษของคุณนะครับ จะทำให้คุณได้เปรียบเขาครับผม เอารอดได้ครับ เอาตัวรอดได้ แต่ว่า ยังไงก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับ เพราะว่าคนเชื้อเชิญนี้เป็นคนมีความเฉลียวฉลาด ชวนท่านไปลงทุน ให้ท่านแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเอา แปดสิบ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ ผมก็ทำนายตามคร่าวๆนะครับ เขาอาจจะเอา หกสิบ ท่านเอา สี่สิบ แต่เขาไม่ลงทุนแม้แต่บาทเดียว แต่ท่านก็ไม่มีทางเลือกมากนะครับ เพราะว่าผลประโยชน์อยู่ข้างหน้า และท่านจะใช้ความเชี่ยวชาญของคุณ ทำกิจการนี้จนประสบความสำเร็จ แต่ว่า เขาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขาเอาเปรียบคุณทุกด้าน ส่วนท่านที่ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยนะครับ อยู่กับบ้าน เป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านนะครับ ก็อาจจะมีคนชวนไปทำงานนะครับ แต่มีผลประโยชน์ซ่อนอยู่ เห็นผลประโยชน์ของคุณซ่อนอยู่ เขาถึงมาชวนคุณ ชวนคุณไปหุ้น ชวนคุณไปร่วมงาน เขาเปรียบคุณทุกด้านครับ แต่ก็คิดให้ดีนะครับ ดีกว่าไม่มีงานทำนะครับ โดนเอาเปรียบนิดหน่อย แต่มีงานทำ มีเงินเข้ามา เหนื่อยหน่อย แต่ได้เงิน ก็ดีกว่าอยู่บ้านนะครับ คนเขามีความรู้ ก็ต้องเอาเปรียบเราอะครับ เราไม่รู้จะไปทำอะไร คิดอะไรไม่ออก อยู่ดีๆมีคนมาเชื้อเชิญ เอาความรู้ สิ่งที่เขารู้ มาชวนเรา เห็นเรามีความเชี่ยวชาญ มีเงินทุน ท่านจะโดนประมาณนี้ครับ ท้ายเดือน ลองมาทำนายเรื่องความรักกันนะครับ ต้นเดือนพฤษภานะครับ ท่านมีการ ตัดสินใจอย่างไรอย่างเด็ดขาด จะได้คู่ครอง ที่มีฐานะนะครับ ท่านที่ยังโสด ท่านจะได้คู่ครองที่มีฐานะ เลือกคนที่ใช่อะครับ ตัดสินใจอะไรรวดเร็วมากนะครับ คิดจะแต่งงานคนนี้ก็จะอยู่กับคนนี้ครับ เดือนพฤษภาคมนี้ ตัดสินใจอะไรรวดเร็ว ไม่ฟังใคร ไม่ฟังเพื่อน ไม่ฟังพ่อแม่ คิดอะไรรวดเร็ว คิดว่าใช่ก็ลุยเลยครับ เลือกคนนี้ไป เห็นเขามีฐานะร่ำรวย ท่าทางจะดูดี แต่สุดท้ายนะครับ ก็จะคิดมาก ไม่แน่ใจเลิกผิดหรือเลิกถูกกันแน่ แต่รักไปแล้วก็รักไปอะครับ ท่านที่อยากมีลูกนะครับ กลางเดือนนี้นะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีลูก ได้สมปรารถนาครับ ท่านที่ปั๊มลูกนะครับ วันๆไม่ทำอะไรนะครับ เอาแต่ปั๊มให้มีลูกนะครับ ท่านจะได้สมปรารถนาครับ ท่านจะได้มีลูก กลางเดือนนี้ครับ เดือนพฤษภา มีเกณฑ์นะครับ อยากมีลูกมาก ท่านจะได้มีลูก กลางเดือนนี้ ประสบความสำเร็จ และจะชั่งใจครับ จะได้ผู้หญิงหรือผู้ชายดีเนาะ มีลูกเร็วไปหรือเปล่า ใช่ผู้หญิงคนนี้ ใช่ผู้ชายคนนี้ เป็นเนื้อคู่แท้กับเราแล้วใช่ไหม เนี่ยครับ กลางเดือนพฤษภาท่านจะรู้สึกอย่างนี้ครับ เรามาดูท้ายเดือนพฤษภานะครับ ท่านจะถูกเชื้อเชิญ ท่านอาจจะต้องไปสู่ขอนะครับ สู่ขอท่านหญิง ขอไปแต่งงานนะครับ ไปขอท่านหญิง แต่งงานกันเถอะ แต่ถ้าไม่แต่งนะครับ ท่านโดนแน่ครับ เพราะใบต่อไปนะครับ ท่านไพ่ได้ไพ่เดอะเดทนะครับ ตาย ถ้าไม่ไปขอ ตายแน่ครับ ทะเลาะกันเละแน่ แต่ด้วยความเชี่ยวชาญของท่านครับ ไพ่ใบสุดท้าย ท่านจะเอาตัวรอดได้ครับ จัดพิธีให้ถูกต้องตามประเพณีเลยครับ สินสอดเท่าไหร่ก็ว่ากันไป แต่ถ้าคำทำนายนี้นะครับ เป็นของท่านหญิง ท่านจะอาจจะถูกเชื้อเชิญนะครับ ไปงานแต่งงาน หรือจะถูกเชื้อเชิญไปทำเรื่องไม่ดีนะครับ แต่คุณเป็นคนเก่งครับ เอาตัวรอดได้สบาย คำทำนายก็เป็นประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ ยังมีคำทำนายอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ